สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ นวัตกรรมใหม่ที่ผมหยิบมาฝากในวันนี้ แม้ว่าจะไม่ได้ใหม่มากครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปี 2554 แต่กว่าจะพัฒนาเสร็จก็เพิ่งจะไม่นานมานี้เองครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับสังคมในเมืองอย่างมาก เป็นสเก็ตแบบติดมอเตอร์ ให้ควบคุมได้ด้วยรีโมทคอนโทรลจะเรียกว่าเป็นยานพาหนะแบบส่วนตัวสุดๆ ก็ว่าได้ครับ
So Peter, tell us about your product. What's the exact? Its name is called
Spin Kicks.
Spin Kicks.
That's right. So you go for a spin in your kicks. These are motorized skates. They have motors in the wheels,
Motors in the wheels, yeah.
right? And then you have a battery pack in the back and a remote control that controls two skates at the same time. Here, let me.
What amazes me is that the motor itself should be really strong. How much weight can it take?
Well, you can take up to 200 pounds.
Uh-huh.
So the skates themselves are pretty strong.
จำ ไม่ได้แล้ว
They'll take you up to
เจ้า Spin Kicks ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เปิดตัวมาจากการระดมทุนผ่าน Kickstarter.com ครับ ได้เงินไปตั้งตัวราวๆ 3 ล้านกว่าบาท แล้วก็มีจำหน่ายกัน 2 รุ่นก็คือรุ่น Spin Kicks Pro ที่ราคาประมาณ 21,000 บาท และ Spin Kicks EC ที่ราคาประมาณ 15,000 บาท วิธีใช้ก็แค่สวม Spin Kicks เข้ากับเท้าของเรา แล้วก็ใช้รีโมทสั่งงาน เจ้าสเก็ตมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ก็จะได้วิ่งได้เอง โดยที่เราแทบไม่ต้องขยับเท้าหรือออกแรงเลยครับ
Well, it you can go 7 miles, the range,
Okay.
and up to 10 miles an hour. So the speed is it's a lot of fun, but it's not too fast, so it's still safe.
Okay. Is it hard to operate?
You'll probably need at least half an hour to get the hang of it.
Okay.
So, but like anything else, there's a little bit of a learning curve,
Right.
and you once you get comfortable with it.
Let's have see try it. เอาลองดูครับ
มาต่อเนื่องกับโครงการของทางกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือว่าสพฐ ซึ่งก็ได้จัดโครงการประกวดสร้างสื่อการเรียนรู้สู่แท็บเล็ต กระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนผ่านแอปพลิเคชันกว่า 2,000 ชิ้น ชิงรางวัลกว่า 2 ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการยกระดับคุณภาพและกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนทั่วประเทศ รวมถึงการสนับสนุนกระตุ้นให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และประชาชนทั่วไปได้มีการพัฒนาสื่อ เพื่อการเรียนรู้สำหรับนักเรียนในรูปแบบแอปพลิเคชัน ระบบปฏิบัติการ Android ที่มีคุณภาพและปริมาณเพียงพอต่อการใช้งาน โดยแบ่งผลงานออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะครับ 1. แอปพลิเคชันรูปแบบเสริมการเรียน Learning Media 2. แอปพลิเคชันรูปแบบเสริมการสอน Instruction Media 3. แอปพลิเคชันรูปแบบการสร้างองค์ความรู้ Construction Media สนใจสมัครเข้าร่วมสามารถส่งผลงานประกวดได้ทางเว็บไซต์ www.otpcappcon.com ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 มีนาคม 2556 นี้ครับ
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ กับงานแสดงสินค้า IT ในงาน Commart Thailand 2013 ภายใต้แนวคิด IT มหาสนุก หลากหลายความสนุกกับโลกออนไลน์ ที่ตอบโจทย์ Work and Play ได้อย่างลงตัว
ไลฟ์สไตล์ของคนเราทุกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมเนี่ย เราใช้ชีวิตอยู่กับจอภาพอยู่ไม่กี่จอนะครับสมัยคุณพ่อคุณแม่นี่ก็มีแค่จอโทรทัศน์นะครับมารุ่นเราเรารู้จักจอเพิ่มอีกหนึ่งจอก็คือจอคอมพิวเตอร์นะครับแต่มาวันนี้เนี่ยเรามีสมาร์ทโฟนนะครับและล่าสุดเรามีแท็บเล็ต เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับหลายๆอย่างฟังแล้วอาจจะสับสนอาจจะงงนิดหน่อยว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงนะครับมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรามากน้อยแค่ไหนคงต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับเพียงแต่ว่าก่อนที่จะ มาดูนะครับมาเห็นความเปลี่ยนแปลงอาจจะศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับซึ่งการจัดงาน Commart Thailand 2013 เนี่ยนะครับเรามีแอปที่ชื่อว่า Commart นะครับให้ได้ดาวน์โหลดกันทั้ง Android นะครับแล้วก็ iOS ในนั้นจะมีข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับงานนะครับได้ศึกษาหาข้อมูลกันก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับมีอะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ให้เราได้สัมผัสบ้างนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะได้มาดูภายในงานได้อย่างสนุกมากขึ้นนะครับมาถึงเรารู้วัตถุประสงค์รู้เป้าหมายว่าเรานั้นมีความเหมาะกับสินค้าอะไรนะครับแล้วก็มาเลือกชมแล้วก็เลือกจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อสินค้าที่ตรงกับความต้องการของเราได้นะครับภายในวันที่ 21 ถึง 23 มีนาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจครับ
ซึ่งเทรนด์ IT ในปีนี้จะเป็นรูปแบบของ 4 จอมหาสนุก ทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก และดิจิตอลทีวีที่จะมาเพิ่มสีสันให้กับไลฟ์สไตล์ของคน IT ให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วพบกันในงาน Commart Thailand 2013 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ 21-24 มีนาคม 2556 หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.commartthailand.com ครับ
ช่วงหน้าติดตามการเดินทางครั้งแรกของ TJ เก่งใน Cyber Trip เป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ